ท่านผู้ชมครับ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าจิตวิญญาณหรือว่าผีทั้งหลาย บางตนก็หายตัวเป็นบางตนก็หายตัวไม่เป็น ผีบางตนที่หายตัวไม่เป็น ถึงขนาดต้องให้องค์หลวงตามหาบัวท่านสอนวิธีหายตัวให้ก็มี เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น มารับชมรับฟังพร้อมกันเลยครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวครอบครัวหนึ่ง โดยผู้เป็นพ่อและลูกสาวไม่มีความเลื่อมใสศรัทธาในองค์หลวงตามหาบัวเลยสักนิด แต่ผู้เป็นแม่นั้นกลับศรัทธาเลื่อมใสมาก และเที่ยวทำบุญกับองค์หลวงตามหาบัว เที่ยวฟังเทศน์ฟังธรรมกับองค์หลวงตามหาบัวอยู่มิขาด ไม่ว่าจะเป็นที่วัดป่าบ้านตาดหรือว่าที่สวนแสงธรรมก็ตาม ผู้เป็นพ่อเป็นคนที่ชอบดื่มเหล้าสูบบุหรี่เป็นนิสัย ส่วนลูกสาวนั้นก็สนิทสนมกับพ่อมาก สนิทจนเชื่อและคล้อยตามคำสอนของพ่อทุกอย่าง พ่อพาแอนตี้หลวงตามหาบัวก็แอนตี้หลวงตามหาบัวตามพ่อด้วย ต่อมาผู้เป็นพ่อได้เสียชีวิตลงด้วยโรคมะเร็งปอด ผู้เป็นแม่ก็ได้ชวนลูกสาวทำบุญใส่บาตรอุทิศบุญให้พ่อทุกวัน ลูกสาวรักพ่อมากก็เลยยอมใส่บาตรทุกวันกับแม่ แต่ก็ใส่บาตรกับพระทั่วๆไปอย่างเดียว ไม่ยอมทำบุญใส่บาตรกับองค์พระหลวงตาเลยเด็ดขาด จนกระทั่งวันหนึ่ง ผู้เป็นแม่ได้เอ่ยชวนลูกสาวให้ไปร่วมทำบุญประทายข้าวเปลือก ซึ่งเป็นงานบุญใหญ่ประจำปีของวัดป่าบ้านตาด โดยองค์หลวงตามหาบัวมีดำริให้จัดงานนี้ขึ้น เพื่อโปรดดวงวิญญาณทั้งหลาย ลูกสาวก็ไม่อยากไป เพราะไม่ชอบและไม่ศรัทธาในองค์พระหลวงตามหาบัวเลยสักนิด ในที่สุดผู้เป็นแม่ก็พูดท้าลูกสาวให้ไปร่วมงานบุญประทายข้าวเปลือก เพื่ออุทิศบุญให้พ่อ โดยบอกว่าถ้าไปทำบุญนี้แล้วหากพ่อไม่ได้รับบุญเลย ผู้เป็นแม่ก็ให้สัญญาว่าจะเลิกทำบุญกับองค์หลวงตาเช่นกัน ลูกสาวไม่เชื่อหลวงตาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ก็เลยรับคำท้า และไปร่วมงานบุญประทายข้าวเปลือก หลังจากงานบุญประทายข้าวเปลือกสิ้นสุดลง ก็พากันแยกย้ายกลับบ้านของตน วันหนึ่งได้มีเรื่องแปลกประหลาดเกิดขึ้น วิญญาณของผู้เป็นพ่อได้มาสิงสู่ในร่างของน้า เพื่อต้องการคุยกับลูกสาว ทีแรกลูกสาวก็ไม่เชื่อคิดว่าเป็นแผนการของแม่และน้า แต่เมื่อพิสูจน์ดูหลายครั้งหลายคราแล้วก็พบว่าเป็นวิญญาณของพ่อมาสิงสู่จริงๆ ก็เลยเชื่อแบบสนิทใจ วิญญาณผู้เป็นพ่อได้บอกลูกสาวว่า ที่พ่อกลับมาหาลูกได้นี้เป็นเพราะบารมีขององค์หลวงตามหาบัวช่วยไว้ ท่านไปช่วยดึงพ่อขึ้นมาจากเมืองนรก โดยองค์หลวงตาใช้บุญงานประทายข้าวเปลือกต่อรองเอา เป็นบุญที่แม่และลูกเพิ่งไปทำมาหยกๆนี่แหละ บุญงานประทายข้าวเปลือกนี้มากมายมหาศาลยิ่งนัก เขาจึงยอมปล่อยตัวออกมา เมื่อปล่อยตัวออกมาแล้วหลวงตามหาบัวก็อนุญาตให้วิญญาณพ่อไปอยู่ที่วัดป่าบ้านตาด ไปอยู่ร่วมกับผีทั้งหลายซึ่งมีจำนวนเยอะมากๆ มาอาศัยอยู่ที่วัดป่าบ้านตาดพึ่งใบบุญขององค์หลวงตามหาบัว วิญญาณผู้เป็นพ่อกล่าวต่อไปอีกว่า ขอให้ลูกเชื่อหลวงตามหาบัวนะลูก เราเคยทำไม่ดีกับท่านไว้ก็ไปขอขมาท่านซะ จะได้ไม่ต้องไปตกนรกเหมือนพ่อ และขอให้ลูกหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธิให้พ่อด้วยนะ เวลาได้ยินเสียงลูกสวดมนต์ให้พ่อ พ่อรู้สึกเบาสบายมากๆ เบากายเบาใจรู้สึกมีพลัง ต่อมาเมื่อวิญญาณพ่อได้รับพลังบุญจากลูกสาวมากพอสมควรแล้ว ก็อยากจะใช้พลังบุญนั้นแต่ก็ใช้ไม่เป็น หมายความว่าหากผีตนใดก็ตามมีพลังบุญมากพอ ก็จะสามารถล่องหนหายตัวไปในที่ต่างๆได้ในชั่วพริบตาเดียว วิญญาณผู้เป็นพ่อก็เลยไปขอความเมตตาจากองค์หลวงตามหาบัวให้ช่วยสอนวิธีหายตัวให้ องค์หลวงตาท่านก็เมตตาสอนให้ โดยให้กำหนดจิตจำว่าตอนนี้อยู่ที่ไหน และกำหนดจิตไปว่าอยากจะไปณที่ไหนๆ แล้วก็หลับตาพิจารณาพอลืมตามาอีกทีก็จะถึงที่หมายที่ต้องการไปทันที เรื่องหลวงตามหาบัวสอนผีให้หายตัวนี้ เป็นเรื่องจริงที่ถูกถ่ายทอดลงในหนังสือหลวงตาวัดป่าบ้านตาดหนึ่ง รวมเรื่องเล่าสิ่งที่เห็นโดยคุณหลวงและคณะ แอดมินเห็นว่าแปลกดีก็เลยนำมาเล่าให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน อยากจะบอกว่าสิ่งที่แปลกๆที่เราไม่รู้ไม่เห็นนั้นมีเยอะมากบนโลกใบนี้ ซึ่งมีมิติแห่งภพภูมิต่างๆซ้อนกันอยู่ ศาสนาพุทธไม่เคยปฏิเสธเรื่องเหล่านี้เลย เพราะมันมีอยู่จริงๆ และสามารถพิสูจน์ได้เต็มๆด้วยจิตภาวนา ขอบคุณที่กรุณารับชมรับฟังนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องปู่ดอนstationให้ด้วยนะครับ ถ้ายังไม่กดติดตาม วันนี้ขอกล่าวอำลาด้วยคำว่าสวัสดีครับ